คนทั่วไปนะคืออย่างบ้านผมก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องชอบหมา
ครับ
พันธุ์ปอมหรือว่าพันธุ์แบบหลายๆอย่างเป็นพันธุ์ฝรั่งเลยนะครับเพราะว่าคราวล่าสุดนี้ก็เพิ่งหิ้วมา2ตัวจากลำปางเหมือนกันแต่เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีอะไรนะเป็นหมาไทยมาเอามาเลี้ยงไว้อะไร
อา ครับ ครับ เขาไม่มีพ่อแม่นะ
ใช่
อืม
หาพ่อแม่ไม่เจอฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าโดนหิ้วไปไหน
ก็เลยต้องมาตามหาพ่อแม่ที่นี่
ใช่ฮะก็เราก็เก็บมาเลี้ยงเพราะว่าบางทีการที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยคนไทยอยู่แล้วบางคนนะฮะ
ครับ อืม
ตามต่างจังหวัดเขาก็นิยมในการเลี้ยงหมาไทยของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยในการที่แบบเขาคิดว่านำหมาไทยมาอย่างหมาหลังอานอย่างอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างที่แบบ
อืม ครับ
หายากนิดนึงโดยพันธุ์ดีๆนะฮะ
ครับ
ก็ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแลเรื่องนี้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมาพันธุ์ไหนอะไรไงก็อยากให้ทุกคนเอาใจใส่แล้วก็รักมันให้มากๆเหมือนกันหมดนะครับผม
อืม ครับ ครับ ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยชีวิตประจำวันเราก็ค่อนข้างจะแบบอยู่กับหมาไทยเนาะคิดว่าเขาแบบเขามีข้อดียังไงบ้างอะครับหมาไทยอะครับอืม
ข้อดีเลยนะครับผม
ข้อดีของเขาเลยครับ
ชอบเฝ้าวัดครับ
ชอบเฝ้าวัดชอบเฝ้าวัดนี่อันนี้เป็นกรณีศึกษาหรือเปล่าเพราะว่าการชอบเฝ้าวัดนี่เพราะว่าถูกทอดทิ้งนะ
ไม่ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นคือหมาไทยในอย่างแรกเลยนะที่ผมสัมผัสได้คือรักเจ้าของมาก
รักเจ้าของมากอา
แล้วก็เป็นหมาที่ เฝ้าบ้านได้ดี
ครับ
อย่างได้ดีกว่าหมาธรรมดาที่เป็นหมาพันธุ์เล็กไม่ว่าจะเป็นชิสุหรือว่า
<chuckles> เห็นด้วยเพราะว่าโจรเข้ามาถ้าเป็นหมาตัวเล็กๆนี่คุณโดนอุ้มไปด้วยอะนะ
หมาพันธุ์เล็ก บางทีเห่าอย่างเดียวเห่าไม่รู้เรื่องด้วยหมาพันธุ์เล็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหมาไทืยค่อนข้าง
อ ม
ฉลาดนิดนึงและอย่างหนึ่งคือหมาไทยก็สามารถฝึกได้ด้วยเหมือนกันครับผม
อืม ครับ น้องเปรี้ยวเหรอครับ
เห็นด้วยค่ะ
ไอ้ปักนี่โดนจะโดนอุ้มไปบ้างไหม
อะไรนะคะ
ปักของหนูจะโดนอุ้มไปบ้างไหม
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันเห่าแต่เห่าอย่างเดียวเวลาเขามาแล้ววิ่งหนีตลอดเลย
อืม ครับ
<laughs> ไม่ได้เฝ้าบ้านได้เลย แต่ว่าสำหรับเปรี้ยวเนี่ย
อือฮึ
คือเปรี้ยวเห็นด้วยกับ เหมือนสนับสนุนหมาไทยนะคะเพราะเนี่ยก่อนมานี่เปรี้ยวไปงานที่พันทิพย์มางามวงวานนะคะเขามีประกวดหมากัน
ครับ ครับ อา ประกวดหมา
แล้วเปรี้ยวก็เอาน้องหมาไปประกวดด้วย แต่ตอนนี้คือเขาหันมาแบบว่าเริ่มอนุรักษ์แล้วก็สนับสนุนหมาไทยมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
แบบทางฝรั่งเนี่ยเขาก็ ชอบ เพราะว่าด้วยความที่แบบสง่างามหมาไทยอะนะคะ
อา ครับ
หมาไทยหลังอานนะคะ
หลังอาน
ใช่ใช่แล้ว
โอ๊ยของพี่ไม่อานของพี่หลังบุ๋มลงไป
เขาก็จะ <laughs> แล้วเขาก็จะมีแบบมีสีที่แบบแปลกๆใหม่ ๆมาก
อืม
คือตอนนี้คือหมาไทยแบบก็แบบ
เขาทำสีขนเหรอครับหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของเขามันมีหลายสีนะคะ
เขาผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ออกมา กลายพันธุ์
ก็คือฝรั่งเขาก็แบบนิยมมากตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมานอกจะแบบ
อืม ครับ
อันดับติดอันดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้หมาไทยสามารถ
ครับ
go inter ได้แล้วเหมือนกัน
อืม หมาไทยคุณเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงด้วย
เหรอคะโอ้โห
อาทางช่อง True Vision
ไม่รู้ว่าออกทีวีไม่งั้นจะตอบดีกว่านี้
<laughs> ไม่ได้เราต้องแบบ
เอาเหรอ
เต็มที่ทุกงานแหมระดับเปรี้ยวสักอย่าง
โอ้โห
อื ม
ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็
พี่ๆ
<laughs> พี่ๆเพื่อนๆก็ได้ค่ะ
อืม อา
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนอย่างคนที่รักหมานะคะ ก็ขอให้ มีความรับผิดชอบต่อหมา แล้วก็ รักน้องหมาให้มาก ๆนะคะ เอาใจใส่เขาด้วย ถ้าไม่มีเวลายังไงก็อาจจะไปฝากเพื่อนหรือฝากญาติๆช่วยเลี้ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างเปรี้ยวเนี่ยเคยมีประสบการณ์ เคยไปฝาก เหมือนเรากลับบ้านแบบไปบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เอาไว้เขาเอาเขาไว้อยู่ที่บ้านคนตัวเดียว
ครับ ครับ อืมอา
สรุปกลับมาแบบว่าป่วย
ครับ
แล้วหลังจากนั้น2 วันตายเลย
อืม
เราก็เลยรู้สึกเป็นแบบ
สะเทือนใจนะเนี่ย
เสียใจมากแล้วก็
อืม
มันเหมือน บอกกับตัวเองว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ขอให้รักหมาให้มากๆแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ ครับบางเหตุการณ์ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอบทเรียนเนาะไม่งั้นเสียใจนะเนี่ย ครับปั๊มล่ะครับ
ครับก็สำหรับปั๊มนะก็คงต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะให้เวลาจะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงไม่ว่าจะอาจจะไม่เป็นสุนัขหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ อืม
ถามความคิดเห็นของครอบครัวในครอบครัวด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือพี่น้องตราบใดที่สมมติว่าเรายังต้องมีภาระในการเรียนหนังสือหรือว่าต้องทำงานหรืออะไร
อา
ก็ต้องให้คนในครอบครัวที่สามารถสานต่อในการดูแลสุนัขของเราได้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ควบคู่กันไปเพราะว่ารายการการที่เรานำชีวิตหมาตัวหนึ่งมาเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกัน เราเรียกว่ามีคนในครอบครัวเพิ่มขึ้นคนหนึ่ง ไม่อยากให้เขาแบบมาเสียชีวิตหรือว่าต้องเอาเขาไปปล่อยตามข้ามทางง่ายๆเพราะว่ามันก็ค่อนข้างบาปด้วยเหมือนกันก็อยากจะฝากไว้ครับผม
อืม อา เออ เพราะเขาก็มีชีวิตจิตใจนะ
ถูกต้องครับ
ครับวันนี้